ต้นไห่เฮานี่น่ะอันซอนเด้สลีเฮาก็ได้อู้มักทั่วเฮาก็อ๊อกแล้วงามด้นี่งามงามงามหัวจูบนี่น่ะโอ้ยข้าวฟ่าง สบ,บายดีสบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีมูดทุกผู้ทุกคนที่เขามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สาวนกจะพาทุกคนอ่ามาเบิ้งเขาให้เฮาเบิ้งสตตลีเฮาเนาะว่าจะเป็นแนวใดแล้วว่าจะสไตลเหากะจีย่างเติบโตขึ้นไปหดคันได้แล้วเขาเหาก็จะอกอกโนมาแล้โบ จะอกเงาซ้ำได้แล้วเครื่องปุ๊กมักทั่วมักอึอมักแตงเนาะที่เราได้ปุ๊กไปจะออกดีโบอ่าเราหลังจากที่เราปุ๊กแล้วทุกคนเอ้ยหลังจากที่เราปุ๊กแล้วแล้วหอดไทลงอ่าพ่เอเม่พี่น้องเอฟซีทุกทุกท่านได้เบิงแล้วเนาะแต่สนุกเส้อว่าต้องมีหลายๆท่านที จะโลบึงผลลปุูกเฮาว่าจะย่างขึ้นซํำได้แล้วว่าจะซํำได้แล้วเนาะอ่าตอนนี้เฮาก็มาฮอดส่วนมันอาโบเม่นส่วนมันทุกคนขออภัยมาฮอดส่วนสาลีหรือว่าเขาโพดเท่านั้นเองเนาะตอนนี้เฮาก็มาฮอดนี้แล้วงามงามเขาโพดกันเลย เลิ่มเทียงบ้าเทียงคอเขาแล้วดิต้นไผ่เฮานี่น่ะลูกเนี้ยเอาเขาเพิ่นต้นไว่ห,นนนะหลังาาจากที่เฮาปลูกมาเนาะได มืนน่อวันที่17แล้วปุ๊กวันที่7มืนน่อวันที่17ก็ได้อยู่10มื้อเนาะได้อยู่10วันแล้วสลีก็งามงามนะดำอันติดดำปีเลยคมงามมีแต่อันอยู่เคน่นี้ฮแก็มันมันยักว้างได้แต่ว่าอ้อยู่บมลุ่มตุ่นด,ด,ดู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 บักคัก ก่อนอื่นเขาก็มาแวะเบิ้งคันคูน่องฮะนี่ก้อนเนาะคันคูน่องปลาอันซอนเด้สลีเหอก็ไดอู้ออันนั้นเป็นเครือคุมอยู่เดี๋ยวไปตัดเชือนั้นออกโโอก่อนเนาะถ้าพบว้อมันเป็นสลีให้มันป็น Ưp Thêm khá nát lưới Nè Chắc có ốc át lại nha ừ. Lớm là đấy Lớm ốc át rồi đấy Tìm hít nắng, hít nắng Của lớm ốc át Ờ à, Át xà lì khắp phố này kìa. มันเป็นดอกขึ้นมานะทุกคนดอกขึ้นตัวี้นี้เนาะดอกขึ้นนี่อันมันเป็นดอกขึ้นนะเป็นดอกเป็นเซสอนเนี่ยนะกมานะนะแต่วเนาะแถวบ้านเขาจะเอิรนอารอ,อัส์าลีก็ยังว่ามีหอยตีนหลายกระถักเจ้ามาอันนั่นบอก จะมาไตเคียดไต้อึงบ่ดู่าจังเลยคือว่ามีหอยตีนอยู่นี่ไรกระดกทางนั้นคือว่าบบมีอันนี้ซาวมุนเหมือ,อน,นอู้อกแล้วเนยทุกคนเอ้ย จิเมนมักแตงบ๊อหรือว่าเมนมักอันนั่นมักทั่วจูบนี่อโอ้โหเนาะเสียดายเนาะเขามาเย,ยบเบิดบ้าเนาะเมนหูวดามากก็เนี่ยว่ามาซ้ำอันนี้จนุนาเป็นนั่นเบิดเ้าจะเฮ็ดยังวะ มักยู่ันอู้มักอือนบาบนาุนำมักอือนแตงบาบุนำปู๊กเนี่เขาปู๊กมักทั่วมักยังเบิดได้นน่เอออันนี้แม่นอันมักทั่วจ๊บสาวนกปู๊กนะอันนี้นะ แม่นเขาเจเ้าเฮ็ดอย่างไงวะซัำนี้จก็เป็นคันคุยิดแล้วห้องนี้ซับบบมีเลย เออเขาฟังปุ๊บอยู่แต่หุ่นอยู่เฮ็ดบ่ได้ปุ๊บอือออกแล้วนะคคือว่าบ่งามเนาะบ่ค่อยงามปานใดเฮ้เข้ามาปุ๊บผักหอมดิผักหอมอยู่หั่น ເຮົາກໍຢ້ຽບໂກອັນນີ້ເບິດເຮົາກໍງົງຢູ່ໂອວ່າເຂົ້າມາເຮັດຫຍັງເອີ້ຫາກຈະປູກຜັກຫອມຢູ່ອັນຄັນຄູ້ອງ เออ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 เฮาหลงงงขึ้นไว้เอ๊ะมันเขา่ามาเห็นยังว่าเย็บซ้ำอะไรอ้เคือเลาะขึ้นไปเบิ้งให้เขาห้องทุกคนเอออือืมเนี่ยซลลี่เนี่ยโอ้อ ป๊าดโหคิดนี้นะเพียงหัวเลยสูงขนาดเด้อนี่เป็นอันเอิก่อตกหักแยงหักแยงหักยังนี่ก่ออันนี้นะหลังจากลงหากอันนี้เลแล้วแล้วก็เป็นออกอาดด้ออกอาดเลยได้เอิหักแยงบ่แบบ สับบ้านเฮาเนาะบ้านของสนุกสานกกรํมที่สนุกเคยเห็นมหันมีเนาะแบบานเอาปุุกสาลีไว e ้นะเนาะเอาปุุกสาลีไว้แล้วแล้รบนี่เฮาไปหางอื่นบ่ได้ไปเบิ่งเนาะงเฮือกะ่ฮเม่เนี่ยไปเบิ่งเนาะแล้วก็ห้ามกันเออเขาพดสาลีเฮาสำได้แล้วอีอย่างสิไหนแล้ว กระพมันตกหักแยงหกยักเนี่ยนี้เนาะฮากูเออมันซ้ำนันซ้ำนีแล้วโกตกหักแยงแล้วคันค่ว่าตกหักแยงคือะ่ะอู้งามได้คันว่าตกหักแยงเลยวะนี่ปกติมันจะเป็นแบบนี้เนาะมันจะเป็นแบบนี้แล้วมามันก็มตาตกหักเลยงแบบนี้ สลีหัน <t> ต uh <Help mesmo> uh uh ัวนี Ugh ้ใส่ล้ากว่าตัวนั้นเลยตัวนั้นหุ่นสะก้อนมาตัวนี้ใส่ตำลังเลยนี่สังเกได้เลยทนี้มันจะบ่ค่อยมีหักแยงหักแยงมันจะออกตัวนี้นี้มาเนะเก็บแยกลงมา ให้ทุกคนเอ้ยนี่เอา้าถูกเดี๋ยวจีได้หาคำบมรลุงยะก่อนเนี่ย กินแฮ่เข้าก้ำเฮาน่ะน่ะอู้บนนั่นสักหนุ้มบ่ค่่ากันซ่าน้อครบเจ็ดนี้อันางไอ้คูดน่ใส่นะป้าโทแตว่อู้แม่นยังโจมันแตว่ามันฮกเมันเริ่มฮกแล้วน ป้าโถใส่อนเขาก็ลงคุ้มลูให้ว่าูเนะป้าเฮดนี่วางมืเลยเขาบ่ซ่าอื้อก็สิใส่ดนาะลนี่มันอันม่งกินเด้ตัวนูตัวยังกินป้าโยังว่ามาวางไลกระดอยู่เฮดนี่นะมีตัวนวะ นู่นอยู่นีมปาวางไหลค่ะเอามาใสาอ่อีกตึมนึงอันยงเหลืออยู่น,นะาเข้ามาใส,ส่มาซ้อมมัน,นป๊าดวางคักอันนี้นะ่ะเอ๊ะย,ยงว่าปัานน่ะบ่ใส่กดอก bớt mềm, săn sóc sơ, yết yết sơ, bẻ hôn, nó cả cái cầm nôi, ai khuôn mà sơ nầm, Ê, chẳng qua bộ ốc xin à, úm mắc thua hông cả ốc lẹ, ngâm đấy, nè ngâm ngâm ngâm, mắc thua không? เออหนูเมีย่ยงกินมันวะอาะสอกบังมักแต่งดูนี่แหงนี้เมนอันเออเราบบออกนูกน,นี่บนนี้กระสัติ๊กเอลี่ยเศร้าไปเบิดน่ะหนึ่งโบออก วันนี้เป็นสนุกสักลุงฮโอ้แสดงว่าสนุกสักห้างเด้ๆเนี่ยหนอ,อเอ๊ะมักแต่งเนี่ยคือบุ๊กนุ๊มักแต่งแฮวดีบุเห็นอกเอ๊ะทุกคนเอ่อย ถ้าเฮาเอาเค้าเลื้ยอยู่หันน่ะมาใส่มาซ้ม وم, น้ำอันนี้นะ่ะมันก็สิหั่นกันบ่หว่าจัไดโอ้บักฮวดจุ๊บนี่นะ่ะเห็นกกนึงแล้วทั่วจุ๊บเนี่ยแต่ว่ามักแตงนี่บ่เห็นเลยเอนู ก้อยข้าวฟ่างนี่อข้าวฟ่างนี่นะยุโมเขาย่ามันเห็นเนาะ่าเี่สุดเวอะ่าเข้ามาซะลืมเนื้อ หาสติกปุ๊กอันเมี่ยงหิสนินมักแต้งบอก็บุขึ้นมักแต้งนี่วว่าบขึ้นเลยมักแตงนี่บมีไปเบิ่งมักแปอยู่นูโอ้เขาหนันบุออกดีเ Eh, uh, mak beb kebo ock. Hmm, nih, mak um, beb nih. Nih kumpul harkun, say. Tuh nih, nih kebook วางเบิดอืมเฮดยะสดงวะฮะลองคอมนเมนต์แนะนำสาวนกเบื้องได้ทุกคนเอ่ย ว่าจะสนุกเห็ดแนวใดเนาะว่าเราจะเอาเขามาซ้าใส,ส่ซับใส่ยกบโบบนที่มันว่างนี่นะหรือว่าบ่บาใส่เลยหรือว่าแนวใดซอยบอกแนะนำสนุกแดนเนาะโอ้สนุกกะตั้งแต่ใส่เนาะแล้วก็มาหาทุกคนมาเบิ้งสาวรี กับหัวเฮินอันนั้หมส่วนนั้นนี่เฮานะปักงามๆยางบักไวๆอันมันตุนก็ได้มาวางเด้อหันนึงเขายังบ่หันออกคเดีนี้โอ้ซุ่มสะกันเบิดแล้วเขาเฮาก็ออกยาวแล้ว70มื้อพอดี10มื้อเนาะเฮาใสนี่10มื้อได้ซ้ํานี้อื นี่หางนี้ก็ออกลายเด้กเดี๋ยวบนนั้นันวางนะโอ้เนาะเสียดายเหรอเพ็ดแนวดาวาเอาา้าจังสรนเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสานุก,ก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนทุกคนเอยสานุก,ก็จะได้พาทุกคนมาเลาะชมวิวชมบรรยากาศเลาะเบิง้งเขาให้เขาส่วนเฮาว,ว่ามันจะเป็นแนวดาวเลาะเบิ้องสลอกสลี่เฮาเนาะ เ,เดี๋ยวสานุโก,กจะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสฉพาะคลิปนี้สานุกขอเก้าคำว่าสบายดี